เจริญพรวิสาขบูชา พุทธศักราช 2559 ท่านทั้งหลาย พระจันทร์ดวงเดิมเมื่อวันเพ็ญเดือน 6 2,000 กว่าปี เมื่อพระองค์ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน อันเป็นพระจันทร์ดวงเดียวกันกับที่เราจะได้เห็นคืนนี้อย่างเต็มดวง ชื่อได้ว่าเราได้มองพระจันทร์ดวงเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว ปีนี้ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาบารักโอบามาได้มีสารถึงชาวพุทธทั่วโลก ขอบคุณที่โลกนี้มีพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาแห่งความสันติ แต่ก็มิใช่เพียงแค่พุทธศาสนา ทุกศาสนาทุกลัทธิเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ซิก ฮินดู เต๋า เหลา จื้อ สรอยเตอร์ ทุกลัทธิทุกศาสนาที่เราอยู่ร่วมกันโดยสันติอาจจะคิดต่าง แต่ไม่ได้มีความแตกแยกก็ถือว่านั่นแหละคือความเป็นสากลของศาสนาที่อยู่ร่วมกัน วันนี้พระพุทธเจ้าทรงประสูติ พระองค์ทรง9 7 9 9 เท้า 7 9 ก็เป็นเลข 9 7 9 และเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้ พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่และมรรคมีองค์8 อริยสัจสี่ก็เป็น4 มรรคมีองค์8ก็เป็น8 และพระองค์ทรงนิพพาน ตรัสธรรมะครั้งสุดท้ายเป็นอัปปมาทธรรมความไม่ประมาทก็เป็น1 9 7 9 4 8 1 ไม่ได้จงใจที่จะพูดให้เกี่ยวข้องหรือโยงใยไปกับเรื่องของหวย เพราะวันนี้ไม่ใช่วันหวยออกหรือวันใกล้ที่วันหวยจะออก จงใจที่จะให้เราจำตัวเลขเพื่อที่จะจำวิสาขบูชาให้ได้ในปีนี้ ท่านทั้งหลาย วันนี้ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกท่าน ที่มีเจตนาในการรักษาพุทธศาสนาร่วมกัน ขออำนาจบารมีความดีของพระรัตนตรัย บารมีแห่งครูบาอาจารย์ที่ประพฤติดีปฏิบัติงาม จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน จะทำกิจการงานอันใดก็ขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆสำเร็จได้โดยฉับพลัน และหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว ให้มีความสุขมีความเจริญทั้งความรักหน้าที่การงานการเงินทุกด้านทุกๆประการ วิสาขบูชาปีนี้ขอความเป็นมงคลดีทุกด้านทุกๆสิ่งจงสำเร็จมีแก่ท่านทั้งหลาย ขออนุโมทนากับการรักษาพุทธศาสนาร่วมกัน ขอเจริญพร